โอ้ยเพื่อนๆค่ะหมาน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 เต็มป่าเลยคราวนี้ นู่นน่ะ ขาวเต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆดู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  เห็นไหมคะเพื่อนๆจ๋า โอ้โห ตายตายเยอะขนาดนี้ เก็บสิคะเรา อันนี้ต้องเก็บใส่ถุงพลาสติกแล้วค่ะ โอ้โหแล้วจะไปต่อหรือจะยังไงเนี่ย คนมารับก็ไม่อยู่ เห็ดก็เยอะ เอายังไงดี โอ้โห นี่ค่ะ เก็บกันสิคะเรา โอ้โหต้องเก็บกองไว้ก่อนละค่ะ อึ๊บ โอ้โห ไม่คราวก่อนนั้นป้ามาน่ะ หรือป้ามาไม่ถึงตรงนี้ก็ไม่รู้อะนะ ฮู้ฮู้ฮู้ หนังแกะหนังแกะ หนังแกะค่ะ โอ้โห พอเลยนะเนี่ย ดูสิค่ะเพื่อนๆจ๋า หวานคอโจรค่ะ โอ้โห ดู สวยขนาดนี้ไม่มีอะไรกินเลยอ่ะเป็นไปได้ยังไง หนอนเหนินก็ไม่กินค่ะ มันเยอะเกินหนอนตกใจเลยคะสงสัย มันเยอะเกินหนอนตกใจ โอ้โหเอากันไม่หวัดไม่ไหวเลยวันนี้ โอ้โห ยังไงดียังไงดี โอ้โห เจอหนังแกะคลิปเดียวนี่ก็ ปีนี้ยังไม่ได้เจอฟินๆอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆจ้า อือหือ มันแข็งแล้วก็มันไม่มีอะไรเจาะเลยอ่ะมันเป็นไปได้ยังไง ดูสิ โอ้โหเป็นไปได้ยังไงเนี่ย ไม่มีอะไรเจาะอ่ะ ดู โอ้ยงามคักงามแน่ นี่ค่ะ อันนี้มากลุ่มหนึ่งแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า กลุ่มหนึ่งแล้วค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้โห เจอจุดเดียวนี่ กินกันทั้งหมู่บ้านเลย โอ้โหนี่ฮะ ดูเหอะ โอ้โหดูเด็เพื่อนๆจ๋าดู ยาวไปนู่นข้างบนนู่นน่ะ โอ้โหโชคดีมากเลย แกะ โอ้โหมันแข็งกึกเลยอะแล้วหนอนไม่กินเนี่ยมันต้อง ทำไมอะมันเยอะเกินหนอนเลยไม่อยากกินเหรอ ดูสิคะเพื่อนๆ อันนี้ยังเล็กเอาไว้ก่อนดีกว่า เที่ยวเรามาอีกเดี๋ยวจะได้เก็บอีก หรือว่าคนอื่นมาจะได้เก็บ โอ้โห สุดยอดเลย สุดยอดอ่ะ อ่อนอ่อน อ่อนทุกดอกค่ะ และสวยทุกดอก เอารถมาสักก็ดี โอ้ย เต็มไม้เต็มมือจริงๆเนี่ย โอ้โหอันนี้มันใกล้ดอก ตรงนี้มันใกล้เห็ดอันนี้ค่ะ เอ้า มันใกล้เห็ดอะไรนะเขาเรียกเห็ดอะไร เห็ดตายเบื่อ เดี๋ยวเราไปเอาข้างบนดีกว่า นี่ค่ะ มันเยอะจน ต้องใส่ถุง ต้องตัดขาสักเที่ยวหนึ่งก่อนนะคะเพื่อนๆ โอ้โห ดูสิเพื่อนๆมันไม่มีหนอนจะกินเลยเนี่ย ไม่มีหนอนกินเลยอะ เมื่อวันก่อนนี้ผัดกะเพราไก่อะ น่องไก่อะโอ้โหอย่างอร่อยอะ เมื่อวานนี้เช้ามาเหลือ ป้าก็กินเป็นอาหารเช้าไงเป็นอาหารสายๆนั่นแหละ ลูกชายลงมาบอกว่าวรวรรณเธอมีอีกไหมอาหารเนี้ย แล้วบอกโอ้ไม่ทานแล้วเธอฉันได้กินไปแล้วถ้าเกิดป้ายังไม่ใส่ปากนะป้าก็ยกทั้งจานให้นางไปเลยเพราะนางไม่ได้กินไง นางมาถามว่าเธอมีอีกไหมเลยต้องเอาไส้ปอเปี๊ยะให้กินกับข้าว โอ้โห ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเจอดีขนาดนี้นะเนี่ย ปีนี้ อย่างฟินเลย ดูสิขาวโจ๊ะไม่มีหนอนสักตัว รู้ดู ดูเหอะความสวยงาม สวยทุกดอก ขาวทุกดอก ไม่มีหนอนเลย มันมีอีก2จุดนะคะตรงนู้นอีกยังไม่ได้ไปดูเลย โอ้โห มาจริงๆ โอ้อันนี้สงสัยจะเน่า โอ้โห ได้ทุกดอก อันนั้นรู้สึกก็จะเกิดนานไปหน่อย เกิดนานไปนิด ไปเดี๋ยวเราไปจุดใหม่กันข้างบน ดูสิคะเพื่อนๆ เอาไว้นี่ก่อน Yes.
เนี่ยถ้าเราไม่มามันใหญ่ได้อีกนะคะเนี่ย ดูเหอะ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  โอ้โห นี่ค่ะ ดูสิคะเนี่ย โอ้โห กำลังแตกใหม่ก็มีนะคะ ก็จะมีไปเรื่อยๆล่ะ นู่นน่ะยัน ตุลาพฤศจิกานู่นละมั้ง โอ้โห อันนี้ภาษาอันนี้น็อตเขาก็เรียกพ่อแหร่ซบ ปีที่แล้วยังเก็บโอ้ขายดิบขายดี โอ้โห ดู เอาจะฟิตตู้ไหนใส่เนาะเท่านี้ เมื่อวานเพิ่งจะทำปอเปี๊ยะไป โอ้โหดูเดี๋ยวกองมาเริ่มเทิมเลยเพื่อนๆ <laughs> โอ้ นี่ค่ะ ตอนนี้มันมี มดตะนอยนะคะ มดตะนอยอยู่เพราะเสร็จแล้วป้าอาจจะไปทับเขาตายป้าก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเด้อขออโหสิกรรมไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจค่ะ อยู่ๆ โทรศัพท์ป้ามันบอกปิดทั้งหมดเอ้าอยู่ๆมันจะเจ๊งหรือ โถอุตส่าห์ เจอจุดฟินๆให้เก็บกัน โอ้โห ดูเถอะเพื่อนๆจ๋า นี่แน่ อันนี้ก็คงจะต้องใส่เป้แล้วค่ะ โอ้โห อันนี้เดี๋ยวค่อยเก็บนะคะ ตัดขาก่อนดีกว่าค่ะ ไม่ต้องไปปาดหาหนอนเลยไม่มีหนอนให้ปาดหาหรอกค่ะ โอ้ โอ้โห ของอร่อยนะเนี่ย กินได้แพ้กับหนังไก่เลยค่ะ แต่ตอนผัดไปก็ไม่มีอะไรนะ แต่ว่าตอนต้มอ่ะเขาจะมีกลิ่นหน่อยนึงกลิ่นเขาจะแรงหน่อยนึง แต่เขาอร่อยอ่ะ ความอร่อยเขานี่ได้เลย โอ้ยดอกใหญ่คัก ดูเด้อ๋ออันนี้มีหนอนหน่อยเว้ยแหมจะคุยสักหน่อยว่ามีหนอนเนี่ย เขาหน่อยมีหนอนก็ไม่เอาเข้าไป จุดเดียวนี้ยังเก็บไม่หมดนะคะเนี่ยยังตัดขาไม่หมดเลยกองตรงนู้นก็มีได้ถุงนึงแล้วอะถุงก๊อบแก๊บเลยค่ะ โอ้โห โอ้โห สวยงามจริงๆเลย อยากให้เพื่อนๆมาช่วยกันเก็บจ้างเลยเนี่ย เดี๋ยวเก็บต่อกันเลยนะคะ